อีกหนึ่งเพลงที่กำลังมาแรงนะครับ ก็ต้องยกให้กับไลฟ์สไตล์นะฮะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ เข้าสู่ LisaWay นะครับผมก็มาเจอกับแอดในวันหยุดสักหน่อยนะฮะเนี่ยวันนี้แอดมากับคลิปนี้ฮะน้องมาลงเองกับมือเลยนะฮะน้องมาลุยเองเลย ซึ่งแน่นอนนะครับงานนี้น้องไม่ได้มาตัวคนเดียวนะฮะมากับหนุ่มคนเดิมที่มาเมื่อกัน เอ้ยที่มาเมื่อกันที่มาด้วยกันเมื่อวันก่อนนั่นเองนะฮะนั่นก็คือเคนทาโร่นั่นเองนะครับแล้วก็งานนี้บอกเลยว่าตัว track ที่น้องเลือกใช้ในการโปรโมททำคลิปนะฮะนี่เลยฮะตืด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 โอ้นี่เป็นไงแอดยังร้องไม่ได้นะฮะเอาทำนองไปก่อน <laughs> นั่นก็คือไลฟ์สไตล์นั่นเองนะฮะต้องขออภัยที่ยังร้องไม่ได้นะฮะแหมแอดจะบอกว่าเพลงน้องนี่เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ร้องง่ายทุกเพลงนะครับทุกคน <laughs> แอบร้องยากอยู่เหมือนกันแต่แน่นอนนะฮะความติดหูความเร้าใจนะครับในส่วนของเพลงนี้เนี่ยยังมีให้เสมอครับเป็นเพลงที่ฟังแล้วก็รุนแรงนะฮะต้องบอกเลยว่าเร้าอารมณ์มากๆนะฮะคือรุนแรงในที่นี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่ามันทำให้แบบอารมณ์พุ่งพล่านอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าแน่นอนพอออกมากับเคนทาโร่นะฮะก็กรี๊ดกันสลบเหมือนเดิมนะฮะบอกเลยว่าเคมีเข้ากันมากจริงๆนะฮะทั้งน้องแล้วก็คุณเคนทาโร่เนี่ยเข้ากันมากๆแอดรู้สึกว่าเขาไปด้วยกันได้นะฮะอยากให้มีอะไรร่วมกันสักอย่างมากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ได้เออก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะอ่ะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์สงสัยกันเยอะนะฮะใต้คลิปบางคนก็บอกว่าผู้บ่าวคนนี้เป็นใครนะฮะ <laughs> น่ารักจริงๆนะครับบางคนก็บอกว่าหนุ่มญี่ปุ่นน่ารักมากๆเลยนะฮะก็คือแบบมีแต่คนเข้ามาแซวกันเยอะมากนะฮะบางคนก็ถึงกับบอกว่าแม่ขอโทษนะลูกเออแม่ขออนุญาตไม่มองหนูพักหนึ่งนะลิซ่าไปมองเคนทาโร่แทนนะฮะอ่ะก็ออกมาแซวน้องอะไรกันประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเคมีน่ารักนะฮะบางคนก็เขาก็ถึงขั้นลุ้นเลยนะครับบอกว่าขอให้ เอ็ม วี ถัดไปเนี่ยมีเคนทาโร่เป็นพระเอกได้ไหมซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถจะบอกได้นะครับถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมแอดว่ามันมันก็เกิดขึ้นได้นะไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าเออเขาก็แหมมาด้วยกันขนาดนี้แล้วนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะมีผลงานอะไรอาจจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันสักอย่างนะฮะอ่ะเสร็จแล้วนะฮะเรื่องเคนทาโร่จบไปมาดูคลิปนี้กันสั้นๆนะฮะ
I love it already.
นี่เป็นคลิปที่ กำลังไวรัล
I love it already.
มากๆนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะฮะทุกคนก็จะเห็นได้ว่านี่เป็นการนั่งฟังเพลงของน้องนั่นเองนะฮะงานนี้บอกเลยว่าเปิดแค่
I love, I love it already. I love it already. That.
intro ขึ้นมาเนี่ยก็ได้ผู้ติดตามคนใหม่ไปแล้วนะครับอย่างที่เขาลงเอาไว้ในแคปชั่นเลยโดนตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็น intro เอยอะไรเอยเนี่ยโอ้โหมันดีงามนะฮะเขาก็นั่งฟังแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็หยุดกดหยุด pause คลิปเลยนะฮะแล้วก็นั่งพูดเลยคือแบบเขาฟินสลบมากๆนะฮะคือดูแค่ สองสาม โน้ตเออเอาตามนี้ดีกว่า <laughs> สองสาม โน้ตนะฮะเขาก็แหมชอบเลยนะฮะซึ่งคนนี้เนี่ยตามข้อมูลบอกว่าเขาเป็นแฟนของ Doja Cat นะครับซึ่งแน่นอนว่า Doja Cat เนี่ยก็ร่วมด้วยสำหรับเพลง Born Again นะครับแต่ว่าเจอท่อน hit note ของลิซ่าเข้าไปนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยโดนลิซ่าตกไปอีกคนนะครับก็เป็นแฟนทั้ง Doja Cat ทั้งลิซ่าไปเลยทีเดียวนะครับอ่ะก็แวะมาเจอกันเล็กน้อยครับกับคลิปคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนสวัสดีครับ